ทางด้านของการประเมินทิศทางเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของ SCB EIC ได้มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทย ประจำปี 2566 ค่ะ ลดลงมาเหลือ 3.1% หลังเศรษฐกิจไตรมาสที่ 2 นั้นโตต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ Economic Intelligence Center ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB EIC ได้มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจประจำปี 2566 เหลือ 3.1% จากประมาณการเดิมที่ 3.9% จากข้อมูลจริงไตรมาส 2 ที่ต่ำกว่าคาดมาก และการส่งออกที่หดตัวอย่างรุนแรงต่อเนื่อง แต่ยังมีแรงหนุนหลักจากการบริโภคภาคเอกชนและภาคการท่องเที่ยวค่ะนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยฟื้นตัวได้ดีตามประมาณการที่ 30 ล้านคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางเร่งตัวและเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายใหม่ด้วย หนุนภาคบริการให้ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องลดความเปราะบางในตลาดแรงงานลงไปได้นะคะโดยทางด้านของดร.สมประวินมันประเสริฐรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economics Intelligence Center หรือ EIC และรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยว่ามุมมองประจำปี 2567 นั้นคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตแบบเร่งตัวขึ้นที่ระดับ 3.5% จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องขยับขึ้นเป็น 37.7 ล้านคน การลงทุนภาคเอกชนที่ขยายตัวดีขึ้นตามแนวโน้มการอนุมัติการลงทุนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI และการส่งออกที่จะเริ่มกลับมาฟื้นตัวค่ะ
ประมาณการเอาไว้นะครับว่าธีมของการเติบโตของประเทศไทยในปีหน้าเนี่ยจะมาจากในประเทศ และในประเทศมี 2 ตัวหลัก อันที่ 1 คือการบริโภค ซึ่งฟื้นตัวมาจากการที่ตลาดแรงงานเริ่มดีขึ้น อันที่ 2 ที่เราชอบมากๆ นักเศรษฐศาสตร์ชอบมากก็คือการลงทุน เราเห็นแล้วครับว่าการ relocation การลงทุนของประเทศต่างๆ กระจายลงมาในภูมิภาคมากขึ้น แล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีศักยภาพ เราเห็นเม็ดเงินมาลงทุนในอุตสาหกรรมรถยนต์ใหม่นะครับ ในอิเล็กทรอนิกส์ในพลังงาน สิ่งเหล่านี้แหละครับ ผมคิดว่าถ้านอกจากขนาดเรารอนะเขายังมาเลย แต่ถ้าเกิดเราไปหาเขาเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมี potential อีกมหาศาลครับ
นอกจากนี้นะคะยังมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญความไม่แน่นอนจากนโยบายรัฐบาลค่ะ หากออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายครั้งใหญ่เช่น Digital Wallet เศรษฐกิจไทยปีหน้าอาจขยายตัวได้เกิน 5% ชั่วคราว แต่ต้องแลกด้วยต้นทุนการคลังในระยะยาวที่อาจส่งผลให้หนี้สาธารณะสูงเกินเพดานหนี้ที่ 70% ของ GDP เร็วขึ้นประมาณ 2 ปี และอาจกระทบพื้นที่การคลังเพื่อรองรับความไม่แน่นอนข้างหน้าและเสถียรภาพการคลังของประเทศได้ล่ะค่ะ
เป็นมุมมองของทาง SCB EIC นะครับ ถ้ามี มุมมองด้านเศรษฐกิจดีๆ น่าสนใจจากทาง SCB EIC เนี่ยเดี๋ยวรายการเราเอามานำเสนอเป็นระยะนะครับ